เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสัประยุทธ์วิญญาณจารย์หรือว่าภูตถังซานนั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะครับเรียกได้ว่าตัวละครเป็นตัวที่ skill โคตรโกงนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยมองข้ามมันไปสำหรับคนที่ทักมาถามนะครับว่าเติมร้านไหนถูกที่สุดดีที่สุดนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Over Top Up นะครับปลอดภัยแน่นอนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับบริการดีมากเพราะผมเคยเติมหนักๆสมัยเกมบีดนะครับการันตีโดยผมเองเลยนะแถมยังมีพวกสายเปย์หนักๆนะครับที่เติมกับร้านนี้เยอะเหมือนกันนะครับดูแต่ละแพ็คนะครับจะถูกกว่าเติมเองในเกมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปหรือทักไปทางเพจก็ได้นะครับ ก็คือนี่เลยครับเสี่ยวเย่เสี่ยวเย่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนี่ มันจะถือเป็นคล้ายๆเหมือนกงจักรนะครับ เป็นมีดบินมีดสั้นนะครับเหมือน assassin นะครับที่ถือ2ข้างนะการโจมตีของมันเนี่ยก็แนว assassin เลยนะครับต้องบอกเลยว่า skill โกงมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรายละเอียดของ skill เจ้าตัวนี้รีวิวแบบรวบรัดเลยนะครับจะไม่คลิปยาวเกินไปนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเพิ่งสุ่มได้นะครับ 2-3 วันแล้วแหละ แล้วก็ลองมาปั้นดูปรากฏว่ามัน work นะครับแล้วก็ดีมากเลยแหละช่วยพลิกจังหวะหลายๆ ครั้งเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาได้เปรียบนะครับแล้วก็ ulti มันเนี่ยสามารถใช้ได้หลายรอบมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ สามารถใช้ได้ยันฝั่งตรงข้ามตายหมดทีมได้เลยนะครับอ่ะมาดูที่รายละเอียดของตัวละครเป็นสายโจมตีว่องไวนะครับหรือว่าสายปีกนั่นเองมาดูที่ skill ของเจ้าตัวนี้อย่างวงแหวนปีกเนี่ย skill นะครับก็จะเป็นการทำ damage ใส่เป้าหมายรายเดี่ยวนะครับถึง6ครั้งเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์คมจันทรานะครับก็คือเป็นผลพิเศษสถานะพิเศษ assassin ตัวนี้นะครับเสี่ยวเย่ผมขอเรียกมันว่าเสี่ยวเย่ละกันนะครับเพราะว่าชื่อมันเรียกยากเหลือเกินนะไม่รู้เรียกผิดเรียกถูกต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยก็คือจะส่งผลกระทบนะครับความแรงเนี่ยของการโจมตีปกติแล้วก็ skill นะครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นของคมจันทรานะครับที่มีอยู่นะฮะ ส่วน skill ที่2นะครับจะเป็น skill เมื่อถูกกระทำอันนี้เนี่ยก็คือขณะเริ่มต่อสู้นะครับจะได้รับคมจันทรา12 ด้ามนะครับขณะจบ turn เนี่ยก็จะเสียคมจันทราไปทุก turn เนี่ย4ด้ามคมจันทราแต่ละด้าม up damage ให้ตนเองถึง 8.32% นะครับและเสี่ยวเย่เนี่ยมีคมจันทราพร้อมกันได้ถึง10 12 ด้ามนะครับก็คูณเข้าไปนะครับบวกเข้าไปนะว่าความแรงหรือว่า damage ที่มีเนี่ยจะขนาดไหนนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ damage เดี่ยวเนี่ยจัดจ้านมากๆระดับต้นๆของเกมณตอนนี้เลยนะฮะส่วน skill วิญญาณที่3นะครับสำหรับสายปีกนะครับนี่อันนี้ทุกคนก็น่าจะอยู่ที่สายปีกอยู่แล้วแหละคงส่วนน้อยนะครับที่ยังเป็นวงแหวนแมลงชั่วนะครับอันนี้เนี่ยอันที่3นะครับจะเป็นการทำ damage นะครับใส่ศัตรูรายเดี่ยวนะครับแล้วก็แต่ละด้ามเนี่ยจะสามารถทำการดูดเลือดให้ skill นี้ได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่า ช่วยดูดเลือดนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยแหละอย่างสมมุติเราใกล้ๆตายหรือว่าเลือดลดหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถต่ออายุของตัวมันเองเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ skill ที่4นะครับก็จะเป็นการทำ damage ใส่เป้าหมายรายเดี่ยวเหมือนกันแล้วก็เสริมสถานะยั่วยวนนะครับให้ตนเอง3 turn สถานะยั่วยวนเนี่ยก็คือ จะไม่สูญเสียจำนวนชั้นคมดาบประมาณนี้นะครับ skill แล้วถ้าเรามาดูดีๆนะครับปุ๊บแล้วมาดูที่อายุนะครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับเมื่อเราใส่ 1,000 ปีนะครับเมื่อฆ่าศัตรูได้เนี่ยจะได้รับ turn ใหม่นะครับใน turn ใหม่เนี่ยจะสามารถปล่อย skill นี้ฟรีได้อีกเนี่ยครับทุกคนดูนะครับเห็นไหมมันสามารถปล่อย skill นี้ฟรีได้อีกรอบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเดี๋ยวผมถ้าทุกคนไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเล่นให้ดูแบบช้าๆชัดๆเลยนะครับว่า skill เนี่ยมันดีอย่างไรนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวดูนะ ตัวอื่นเนี่ยผมจะใส่เป็น อย่างแรกผมใส่เป็น ulti ก่อนนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามเลี้ยงเลือดนะ หลักการเทคนิคง่ายๆนะครับของเสี่ยวเย่นะครับที่จะทำให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดคือพยายามนะครับ ทำให้ทุกๆตัวเนี่ยเลือดเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเหลือได้เท่าที่ว่า ulti ทีเดียวแล้วจะตายนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมแช่แข็งตัวกลางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยตีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับตีสะสม damage เข้าไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรารู้ว่าเราตียังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วเนี่ยตีสะสม damage ตัวอื่นไปเรื่อยๆนะทุกคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะเร่ง turn นะครับเสี่ยวเย่นะให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยเสี่ยวเย่จะอยู่ลำดับที่4เลยนะครับกว่าจะได้โจมตีแล้วตอนเนี้ยเขามี ulti แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำให้ได้ก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตายก่อนแน่นะครับปุ๊บนี่เห็นไหมเร่ง turn นะครับมาอยู่หลังของอ้วนไฟเลยนะครับ จากที่ว่าอยู่อันดับ4เมื่อกี้นะครับทำให้เราได้ออก turn ก่อนแล้วดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ulti นะครับเดี่ยวนะครับ เห็นไหมเสี่ยวเย่ทำ damage ใส่ศัตรูเดี่ยว6ครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะเพราะว่าผมใส่ ขั้นต่ำอ่ะคือมัน 1,000 ปีอยู่แล้วแหละมันจะทำให้ใส่ skill ฟรีได้อีก1รอบนะครับแต่เงื่อนไขคือ skill ulti เนี่ยเมื่อเราใช้นะครับฝั่งตรงข้ามต้องตายเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใส่เพิ่มได้อีกรอบหนึ่งนะครับอย่างสมมติผมใส่ตัวซ้ายก่อนนะครับปุ๊บ ผมลองดูนะ เปี้ยงเห็นไหมตัวซ้ายตายปุ๊บผมสามารถใส่ ulti ได้อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะผมใส่ตัวขวาต่อเลยนะครับปุ๊บ ดูนะครับปึ้ง นี่เห็นไหมสามารถใส่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยตัวเลือดมันเต็มนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะตายแน่นอนก็จะเท่ากับว่าเราใส่ damage ก็จะเป็น damage ปกติของ skill นั้นๆเลยนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถใช้ skill ซ้ำได้อีกแล้วนะครับนอกจากว่าอย่างสมมุติมันเรียนยืนกัน5ตัวนะครับเลือดเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยที่ ulti เราเนี่ยสามารถ kill ได้นะครับก็เท่ากับว่าเราจะใส่ได้จนกว่ามันจะตายทั้งหมดทั้งทีมนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ถ้าคนเล่นเป็นนะครับหรือว่าจัดทีมมาดีๆนะโหดมากๆนะครับตัวตีหมู่สักหนึ่งตัวอย่างอ้วนไฟนะครับ burn damage ฝั่งตรงข้ามนะให้เหลือแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเอาพวกตัวเร่ง turn เร่ง buff ulti เร่งวิญญาณนะครับต่างๆเนี่ยใส่ให้เสี่ยวเย่นะครับแล้วให้เสี่ยวเย่ไล่เก็บไล่เก็บเนี่ยโอ้โหมันมากนะผมบอกเลยโหดเลยแหละเป็นในหนึ่งตัวที่แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ได้มาแล้วยังไม่ได้ปั้นนะครับหรือว่าคนที่ยังไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมองข้ามไปนะครับเดี๋ยวลองกดใส่ดูนะจะไม่สามารถใช้ ulti ได้แล้วนะครับปึ๊บ ปึ้งเนี่ยครับมันก็จะโดนหัก ulti ไปเลยนะครับอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเสี่ยวเย่ให้ดูนะครับเนี่ยก็มาในคลิปสั้นๆเลยนะครับ skill ง่ายๆเลยนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมแค่กะว่าจะเอามาปั้นเพราะว่ามันเป็นตัวตีเดี่ยวอะอยากมีตัวตีเดี่ยวในทีมแบบแรงๆสักตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ตีแบบจัดจ้านนะก็ลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับปรับนู่นปรับนี่อ้าวปรากฏว่ามันใช้ ulti ได้ไม่จำกัดนะครับโอ้โหก็เอาเรื่องเลยนะผมนี่ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยก็เลยเอามาปั้นเป็นตัวหลักเลยนะครับตอนนี้เข้าทีมหลักไปแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยครับได้หูเลียน่ามานะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ตีกระดูกนะก็กำลังปั้นอยู่นะครับซึ่งของปั้นไม่พอแล้วนะครับต้องทำการเกิดใหม่ตัวอื่นบ้างนะฮะตอนนี้เดี๋ยวมาลองสุ่มเล่นกันดูสักนิดนึงดีกว่าใจจริงไม่อยากสุ่มนะอยากจะเก็บบัตรสุ่มเอาไว้นะครับแต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็ต้องเอาซะหน่อยครับไหนๆก็เดินผ่านมาแล้วนะเอาสัก10ใบแล้วกันวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะดวงดีกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับกดเลยครับสุ่มนะมาครับมีอยู่25ใบนะผมการจะเก็บไว้เยอะๆแล้วแบบสุ่มทีเดียวให้แบบบ้าคลั่งกันไปข้างเลยนะครับจะได้รู้ว่าแบบตัวโหดมันจะมาสักตัวบ้างหรือเปล่านะครับลองดูดิปึ้งโอ้โห มาอย่างนี้สีม่วงอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเคกดเลยครับ ได้ตัวนี้มาซ้ำโอเค จะได้เอาไว้อัพดาวกันสักนิดนึงนะครับใช้ได้ใช้ได้ โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมผมขาดแท้งนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเอาตัวอะไรออกตัวอะไรเข้านะครับก็เดี๋ยวไว้รอดูกัน EP หน้าละกันโอเคใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ